สวัสดีครับผมบุรซ่านะครับผม อ่าเดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูชิ้นงานนะครับผมเป็นงานตัดเลเซอร์นะครับ อ่าให้ดูชิ้นนี้ ชิ้นนี้คืองาน พักเท้านะครับผม คันเบรก กับคลัตช์นะครับผม อ่า เป็นงานพับนะครับ เป็นงานชิ้นเดียวเลยนะครับผมไม่ต้องไปเชื่อมนะครับ ลูกค้าสามารถสั่งได้นะครับผม สามารถ เอาไปเจาะรู ยึดได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเชื่อม เป็นงานพับ เก้าสิบ องศานะครับ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง นี้เป็นตัวยึดกับ แหลกนะครับผม แหลกพวงมาลัย ประมาณ หกสิบ องศา หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศานะครับผม ตัวนี้ฝั่งนี้ยึดยึดกับโครงเชื่อมกับโครงนะครับผมอันนี้ก็เจาะรู ยึดกับแหลกพวงมาลัยนะครับผม ตัวนี้เป็น ปั๊มเบรกนะครับผม ปั๊มคาลิปเปอร์นะครับ เรา เว้าให้เรียบร้อยครับผมก็ยึดน็อตได้เลยแล้วก็ตัวนี้ก็เชื่อมติดกับโครงนะครับผม เชื่อมติดกับแผ่นนี้นะครับ ตรงนี้ แผ่นตุ๊กตานะครับผมตุ๊กตาเพลานะครับเชื่อมได้เลย ชิ้นที่สามนะครับ ชิ้นที่สี่ตัวนี้เป็น อ่า แผ่นยึดกับ อาร์มครับผม ที่วางตุ๊กตาเพลาครับผม หนาหกมิลนะครับ ความหนาหกมิลเป็นงานเลเซอร์นะครับผมตัด เข้ารูป ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ยึดกับ เพลาลอยนะครับผมตัวไลฟ้าสองร้อยสิบนะครับ ราคาเดี๋ยวผมจะมาแจ้งที่หลังนะครับผม อ่าส่วนตัวนี้เป็นตัวยึดแท่นเครื่อง ตัวนี้น่าจะเป็นหูหลังนะครับแท่นเครื่องไลฟานนะครับ แล้วก็ไปเจาะรู ได้เลย ตัวนี้เป็น ยึดปีกนกล่างนะครับผม ปีกนกล่าง ตัวนี้ก็ไปเจาะรูนะครับผม สามารถยึดกับเหล็ก เชื่อมติดกับเหล็กหกหุน เหล็กโค้งนะครับตรงนี้นะครับได้เลย นี่เป็นงานฝาข้างนะครับผม เจาะ ตัดเลเซอร์นะครับผม อันนี้จะเป็นหูโช้คครับ หูโช้คจะติดอย่างนี้นะครับ อันนี้ครับ ฝั่งนี้เชื่อมกับโครงแล้วก็เจาะรูนะครับ ของผมจะไม่ใช้หูโช้คเดิมที่เขาแถมให้มากับชุดคิดนะครับผม เพราะว่าเหล็กมันค่อนข้างบางนะครับผม ผมใช้ตัวนี้เป็นหกมิลนะครับผม ความหนาหกมิลนะครับ เป็นงานเลเซอร์นะครับผมคมๆเลยนะครับ ก่อนเชื่อมแล้วก็ลบคม ลบปาดให้สวยนิดนึงแล้วก็เชื่อมติดนะครับ นี่เป็นงานหูโช้คนะครับผม สามารถสั่งได้นะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับผม สั่งเป็นชิ้นได้ครับ ต้องการชิ้นไหน ตัวนี้เป็น หูแท่นเครื่องหน้านะครับผม ของไลฟานนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูหูหลังกับหูหน้านะครับ มันจะไม่เหมือนกัน นี่ครับสองชิ้นนี้ จะเป็นหูหน้าครับ หูหน้าด้านซ้าย หูหลังด้านซ้ายนะครับ หูข้างขวาก็จะไม่เหมือนกันนะครับผม หูหูด้านขวาด้านหน้าครับผม หูหน้าขวา หูหน้าซ้าย หูหน้าหลัง เอ้ย หูหลังนะครับ ข้างซ้ายนะครับ ข้างซ้ายกับข้างขวาหูหลังจะเหมือนกัน หน้าสอง หลังอีกสองนะครับ แล้วก็ แล้วก็ตัว ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นปีกนก ปีกนกบนนะครับผม หูยึดปีกนกบน อันนี้ฝั่งนี้เชื่อมกับโครงนะครับ ฝั่งนี้ เชื่อม อ่า เจาะรูนะครับผม ยึดน็อตนะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับผมงานเลเซอร์แบบนี้นะครับคมๆนะครับ ลูกค้าไปเชื่อมเองนะครับ แต่สำหรับคนที่ซื้อในชุดคิดนะครับ ผมจะมีตัวนี้ไปแล้วครับ แต่หูเครื่องของไลฟานตัวนี้จะไม่ได้ อาจจะได้ตัวนี้ครับ ตัวนี้ จะได้สองตัวนี้นะครับผม หูบนกับหูล่าง ก็อันนี้ก็ออเดอร์เข้ามาเยอะครับผม ตัดเองไม่ทันนะครับ ก็เลยต้องสั่งตัด เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มขึ้นโครงนะครับผม สำหรับไลฟานเจ็ดคัน สนใจชิ้นไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ครับผม วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ